เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่เกม Arm Wrestle Simulator นะฮะเขามีอัปเดตมานะครับ ก็คือเมื่อคืนจริงๆ ก็มีอัปเดตมาเมื่อคืนเลยนะฮะ แต่เขา delay นะครับ ไปอัปเดตดึกมากๆ จนผมทนไม่ไหว ก็เลยนอนไปก่อน มาอัปเดตอีกวันหนึ่งนะฮะ มาอัปเดตในอีเวนต์ Halloween Part สองนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นี่ ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้ที่เขาให้ใส่เข้าไป แล้วก็จะออกมาเป็นอะไรไม่รู้ เหมือนไปเข้าเหมือนเข้าไป enchant skill อะไรสักอย่างนะฮะ ผมก็เลยลองเอาเข้าไปใส่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ ฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย เข้าไปเลยครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราลองอีกสักตัวไหมลองเจ้าตัวนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะครึ่งชั่วโมง แล้วก็นี่ครับเขาเพิ่มบ้านมาใหม่ นี่เป็นไง สามารถกดรับของได้นะครับ แต่ก็จะสุ่มเหมือนเดิม เอ้ได้ ยี่สิบสี่ candy เก็บไปเรื่อยๆครับ ได้คูณสอง candy สามสิบ นาที แต่มันไม่มี boost บอกเลยอะไม่ได้อะไรเลย หนึ่งบ้านก็จะประมาณ cooldown cooldown ไม่เท่ากันเหรอ จริงด้วย cooldown ไม่เท่ากัน ต่อยได้ยังต่อยได้เหมือนเดิม น่าจะปรับให้มันเล่นง่ายขึ้นครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะโดนบ่นเยอะอยู่สำหรับอีเวนต์นี้ <laughs> มันเล่นยากเกินไป ใครจะไปไหว ตอนนี้สังเกตนะครับว่าผมมี candy อยู่ที่สองล้านหนึ่งครับ สองจุดหนึ่ง ล้านนั่นเอง คือฟาร์มมา สอง วันนะครับ ตกวันละล้าน เหมือนเดิมครับ ผมไปฟาร์มจากบอสเอา ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยทั้งวันนะฮะ จนได้มา สองจุดหนึ่ง ล้านนะครับ โอ้โห มีการเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยว มีการถอดสัตว์เราออกด้วยให้เราใส่สัตว์เองใหม่ มีการแกล้ง มีการแกล้ง มา เราหาไปเรื่อยๆฮะ อ่า อีกแล้วเหรอ ไม่เนี่ย ใส่เข้าไปใหม่ อุ้ย ได้สัตว์มาด้วย ระดับ rare spirit เหรอ พลังเท่าไหร่ โอ้ มีโอกาส drop สัตว์ด้วยครับ นี่ พลัง สี่หมื่นห้าพัน เองเหรอ โอเค ต่อยตั้งนานไม่ได้อะไรเลย มันฟาร์มยากมากอะ คือมันน่าจะการันตีให้เราหน่อยนะว่า เอ้ย เราต่อยเราต้องได้บ้างแหละ อะไรประมาณนี้ แต่ได้เยอะได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ต่อยมันมีสิทธิ์ไม่ได้ด้วย คือแบบโอ้ย มาเราไปดูภารกิจกันครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ สิ่งที่เขาอัปเดตเข้ามาก็คือเขาปรับราคาไข่ลงประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับ อันนี้จากหมื่นหนึ่งเหลือ ห้าพัน เอง เห็นไหม แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ เปอร์เซ็นต์ยังเหมือนเดิมเลย ในระดับ หก ล้านนะครับ มันจะออกไหมล่ะพี่ มี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัว อ๋อ โอเค คนละตัว quest มีอะไรบ้าง สี่สิบ โอ้ เปิดไข่ สี่สิบ ฟอง โอ้ยชอบทำให้เราเปิดไข่แบบนี้ เราต้องเปิดไข่แบบนี้ สี่สิบ ฟองเลยเหรอ นี่ quest ถามจริง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เหลืออีก สิบหก นาทีนะฮะ เดี๋ยวเราลองไป loot บ้านดูก่อนนะครับ loot บ้านเรื่อยๆว่าจะได้อะไรไหม โอ้ ได้ rare มาตัวเดิมเลย แล้วก็ตรงนี้ครับเขามีฟรี ยู จี ซี เข้ามา ให้เราเก็บสามล้านเจ็ดแสน candy นะฮะ เราถึงจะได้รับ ยู จี ซี ประมาณนั้น ซึ่งมันช่วยอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราลองไป loot บ้านเรื่อยๆครับ ไปเคาะประตูขอขนมเรื่อยๆ แต่ cooldown นานอยู่นะ cooldown ห้านาที สี่นาทีอะดูดิได้น้อยมาก โอ้โห ปรับยากมากอะคือเขาทำอีเวนต์มาเล่นยากแบบสุดๆไปเลย ดูดิ ไม่ได้อีก โอ้โห ไม่ได้ฮะ ดูดิ สี่หลังไม่ได้อะไรเลย หมดแล้ว ไม่มีบ้านให้รู้แล้ว คือมันยากเกินไปนะ เอาจริง เอาละ โอ้ย สองร้อยยี่สิบ candy มา ถ้ามานั่งเล่นแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ห้า candy คือ โอ้ ไม่รู้จะพูดไงฮะสำหรับอีเวนต์นี้ คือมีเปอร์เซ็นต์การได้ไหมว่ามันจะได้ตัว rare ๆบ้างไหม นอกจากตัวที่พลังน้อยๆอ่ะสำหรับการเคาะประตูบ้านนะฮะ อือฮึ ร้อยเจ็ดสิบเก้า candy สิบสี่ รอตั้งนานได้ สิบสี่ โอ้โห โอ้โห เอาเข้าไป ได้หมีระดับ rare มา หมีระดับ rare เหรอ โอ้ย อีเวนต์อะไรเนี่ยคือแบบเราทำอะไรใน map ไม่ได้ครับ ใน map อีเวนต์เราทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากการต่อยเนี่ย คือแบบผมเชื่อได้นะครับ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เล่น map นี้นะฮะ ที่เล่นอีเวนต์นี้ ออกไปสู้บอสหมด ไม่มีใครเข้ามาเดิน เดินเข้ามาต่อยนี่หรอก ผมเคยลองไปเซิร์ฟปกตินะครับ มีคนอยู่ในเซิร์ฟเยอะมากๆ แต่ไม่มีคนอยู่ในอีเวนต์เลยสักคนนะฮะ ก็คือเขาไปสู้บอสข้างนอกกันหมด ได้ง่ายกว่าด้วย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเล่นเองด้วย คือแบบถ้าการันตีนะฮะ ถ้ามันการันตีว่าเราได้ candy แน่ๆ แต่ได้เยอะได้น้อย อันนี้จะดีกว่านะดีกว่าเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือไม่การันตีอ่ะ แล้วต่อยนานด้วยแต่ละอันดูดิ บาง map เขาวิ่งเก็บก็ได้เลยนะฮะ อันนี้ map นี้ต้องต่อย ต้องเล่นเองหมดเลย ไปตามบ้านก็นานๆทีจะได้ ไปสักหกเจ็ดหลังได้อันหนึ่งเนี้ย โอ้โห ยาก ยากมาก มี game pass เพิ่มเติมไหมถามจริง ที่สามารถทำให้เก็บ candy ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนจะไม่มีด้วยซ้ำ แต่เราก็ สู้ๆครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ไม่แน่นะฮะ ไม่แน่ถ้าผมเก็บถึงหกล้าน ผมอาจจะมาซื้อที่นี่ก็ได้ ตอนนี้เราได้สองล้านแล้ว ขาดอีก สี่จุดห้า ล้าน โอ้โห ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยเยอะ เอ้ย นี่เหลืออีกสิบนาทีครับ เอาจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ย น่า น่าจะทำเป็น quest ที่แบบว่า ที่มันไม่ต้องมาเปิดไข่อ่ะ ไปต่อยผี ไปต่อย pumpkin ก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย ไปต่อย ghost นู่นนี่นั่นก็ได้ ไม่ต้องมานั่งเปิดไข่ คือเราเสีย candy ไปเพื่อได้ candy มา อันนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ได้น้อยกว่าเสียไปอีกอ่ะ คือแบบเปิดไป เปิดไปได้ เปิดไปเสียสองล้านเงี้ย ได้กลับมาสองร้อย <laughs> ใครเขาจะไปอยากเปิด ใครเขาจะไปอยากทำ quest ล่ะจริงปะได้กระดูกมา เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันชาวบ้าน เดี๋ยวรออีกสิบนาทีนะฮะ รออีกสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราเอาอีกแปดนาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าเขา warp อะไรให้เราบ้างนะฮะ จากพลังหนึ่งล้านนะฮะ เดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวผมขอไปเปิดไข่รอแล้วกัน เพราะว่าฟาร์ม win มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไข่อีเวนต์ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ win ในด่านสุดท้ายบอสด่านสุดท้ายก็ได้ไข่อีเวนต์เหมือนกัน แต่ตอนนี้เรา spin ก่อน เผื่อได้ เผื่อได้เจ้าตัว rare อีกสักตัว ไม่ได้อะไร ไปด่านสุดท้ายกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้ผมมี ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เอ็ม แต่ผมว่าผมจะไม่เปิดไข่ฟองนี้นะ ผมจะเก็บ win ไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าไข่ฟองนี้ผมไม่อยากหาแล้วเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวไปหาตัวในอีเวนต์เลยดีกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ผม rebirth ไปที่ max แล้วเรียบร้อย ซึ่งเรา super rebirth ไปก็เท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ max ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> มาเรามาเปิดไข่เจ้าฟองนี้กันนะครับ ผมมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ฟอง และเหมือนเดิมครับ ผมไม่เอาแล้วตัวนี้ และจะหาแค่ตัวนี้พลัง หนึ่งล้านนะครับ เอาให้ได้ เปิดครั้งที่สาม ครั้งแรกเปิดประมาณ หมื่นห้าพัน ครั้งที่สองเปิดประมาณ สามหมื่นสองพัน ครั้งที่สามเปิดอีก สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน จะแสนแล้ว ไอเนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ผมเปิดเยอะที่สุดแล้ว จะแสนแล้ว มาเรา boost กันก่อนครับ ใส่ทีม luck เข้าไปเลย ทีม luck แล้วก็ boost luck ด้วยชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ golden ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็วอยชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ไปเปิดกันเลย เบรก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 เออเบรกเบรกจ้ะเบรก ตอนนี้เราเหลือไข่อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ฟองนะฮะ ในอีเวนต์น่าจะอัปเดตสำเร็จแล้วนะครับสำหรับการเข้าเครื่อง โอ้โหทำไมเกิดสูงจัง <laughs> เข้าเครื่องนี้นะครับ อ่า ready ready ใช้เวลานานอยู่ ได้อะไรเรามาดูกัน แต่ผมค่อนข้างที่จะรู้แล้วนะฮะว่ามันอัพ skill Pumpkin Smash อ๋อ อ๋อ พูดง่ายว่าสุ่ม enchant ในอีเวนต์นะ enchant ว่ะ <laughs> สุ่ม enchant ใน Pumpkin Smash สี่ นี่ไง โอ้โอเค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 เลยอันนี้นะฮะสุ่ม enchant ในอีเวนต์นั่นเองนี่ Pumpkin Smash เราต่อยเราต่อยฟักทองแรงขึ้นมากไหมไม่มากเท่าไหร่ <laughs> ไม่มากเท่าไหร่ได้ candy โอเคดีครับดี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 ใส่เข้าไปเลยโอเคครึ่งชั่วโมงครับกดเคลมได้ไหมแม่ <laughs> รอครึ่งชั่วโมงตรงนี้เปลี่ยนอีเวนต์ยัง Hatch the Vampire Vampire โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวพวกนี้ไปเอ่อไปเข้าเข้า enchant ดีกว่านะครับนี่ตัวพวกนี้แหละ เอ้ย เปิดไม่ได้ตัว bug ไปอยู่บ้านเหรอสิบเอ็ด candy Pumpkin Smash เหรอไหนเราใส่สองตัวนี้อยู่ Pumpkin Smash บวกบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการต่อยฟักทองนะฮะอันนี้เลเวลสามบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราสามารถเอา enchant ออกได้ไหมหรือว่าใส่ enchant ซ้ำเข้าไปได้เอ๊สองร้อยสามสิบเจ็ด candy อะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน candy เพิ่งเคยเจอเยอะขนาดนี้นะฮะรับของก่อนรับของก่อน อ่ะตอนนี้เราได้อะไรมาอีกตัว <laughs> เราได้อะไรมาอีกตัวนี่อ้าวได้ตัวนี้มานะฮะโอเคอืมดีขึ้นเยอะ <laughs> อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูด <laughs> ต้นคลิปว่าไว้ซะเยอะเลยโอเคโอเคดีดีนะฮะแต่บางบ้านก็ยังเปิดไม่ได้นะไม่รู้น่าจะบั๊กนะฮะอันนี้เขาให้ทำ quest แวมไพร์ห้าตัวเหรอแฟรงเกนแวมไพร์อยู่อันไหนล่ะแวมไพร์นี่แวมไพร์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าตัวเฮ้ยแล้วแฟรงเกนแฟรงเกนยี่สิบห้าตัวที่เขาให้หาโอ้โหสามสิบห้าตัว quest โหดร้ายเหลือเกินนะฮะมาเรามายืนเปิดไข่ต่อดีกว่า เหมือนจะได้เลยครับอีกสิบห้าวิขอไป test บ้านนู้นก่อน <laughs> เผื่อเราได้ตัวดีๆอีกปั๊บอืมไม่ได้มาอีกบ้านหนึ่งโอ้ได้แรงอีกแล้วนะครับมาเราไปดูกันว่าเอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮดี้ได้ skill อะไรเอ่ยปั๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บเขาให้สามตัวนะฮะ pumpkin สองนี่ไง <laughs> การขโมย candy บวกหนึ่งครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์โอเคอันนี้คือคือดีเลยใส่สัตว์มาใส่มาขโมย candy บวกสอง แปดเปอร์เซ็นต์โอเค ดีดีดีมาเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะครับสำหรับการเข้าเครื่อง buff skill และในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเฉพาะตัวที่มันอยู่ในอีเวนต์ละกันเนาะเอาเข้าไปอีกครึ่งชั่วโมงโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเดี๋ยวผมเอาเข้าเครื่องนี้ทีละตัวทีละตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปปล้นบ้านด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยไปแล้วบ๊ายบายเจอกันอย่าลืม subscribe เลย